สะโพก ที่เจอในผู้สูงอายุ มากๆในชีวิตประจำวันและอยากเตือนประชาชน มีอะไรบ้างครับคุณหมอ
อย่างแรกเลยครับก็คือเรื่องของอาการปวดสะโพกครับคือปัญหาปวดสะโพกเนี่ยเยอะเจอเยอะมากๆโดยเฉพาะผู้สูงอายุเพราะว่า1อาจจะเกิดจากสะโพกที่เริ่มเสื่อมครับจากการใช้งาน อันที่2ก็อาจจะเป็นปัญหาที่มาจากเรื่องของกระดูกสันหลังอาจจะมีอาการปวดร้าวมาที่สะโพกได้ครับก็สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือว่าจริงๆแล้วร่างกายของเราข้อต่อของเราอ่ะมีการทำงานอยู่ตลอดเวลาครับดังนั้นเองเราควรจะใส่ใจแล้วก็หันมาพยายามที่จะดูแลข้อต่อครับซึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะช่วยข้อต่อเราให้แข็งแรงก็คือการเพิ่มแรงกล้ามเนื้อหรือมวลกล้ามเนื้อครับไม่ใช่แค่เฉพาะสะโพกนะครับแต่ว่าข้อเข่ากระดูกสันหลังต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญมากๆครับ
ในชีวิตจริงที่หมอเฟมต้องผ่าตัดสะโพก เยินที่สุดหรือว่ารู้สึกยากที่สุดเป็นเคสอะไรครับ
เนื้อกระดูกที่มันสูญเสียไปครับก็อาจจะเกิดจากหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความพิการมาตั้งแต่กำเนิดครับแล้วก็ทำให้พออายุเพิ่มมากขึ้นแล้วทำให้ตัวเบ้าสะโพกเนี่ยโดนเขาเรียกว่ามีการหลุดหลวมแล้วก็ทำให้บริเวณกระดูกที่บริเวณเชิงกรานเนี่ยสูญเสียไปครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ยากใช่ครับ
นี่คือตั้งแต่กำเนิด แล้วถ้าไม่ใช่ตั้งแต่กำเนิดอ่ะมีพฤติกรรมอะไรที่ทำให้สะโพกของผู้สูงอายุเสื่อมเร็วเป็น
จะมีเรื่องหนึ่งครับก็คือกระดูกหัวสะโพกขาดเลือด ซึ่งปัจจัยเสี่ยงหลักๆก็อาจจะเกิดจากการที่ทานแอลกอฮอล์มากครับ
แอลกอฮอล์เนี่ยนะ
ใช่ครับการทานแอลกอฮอล์มากเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญเลยที่ทำให้เกิดเรื่องของกระดูกหัวสะโพกตาย ซึ่งสิ่งนี้เองก็จะทำให้คนไข้เนี่ยตั้งแต่อายุ40ขึ้นไปนะครับมีความเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องกระดูกขาดเลือดแล้วก็ทำให้ข้อกระดูกข้อสะโพกเสื่อม
เดี๋ยวนะหมอเฟรม
สุดท้ายจะ
ขอเบรกนิดนึงกระดูกมันมีเลือดด้วยเหรอไอ้ประชาชนเราเข้าใจว่ากระดูกก็เป็นแท่นแข็งๆอ่ะ
อ่า
มันขาดเลือดได้ด้วยเหรอได้ยินแต่กล้ามเนื้อขาดเลือดหัวใจขาดเลือดสมองขาดเลือดอันนี้กระดูกมันขาดเลือดมีด้วยเหรอหมอเฟม
จริง มีครับแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆด้วยจริงๆแล้วกระดูกเรามีหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือดด้วยซ้ำครับไม่ใช่แค่มีเลือดไปเลี้ยงนะครับใช่
อืม อืม อืม
แล้วกระดูกเนี่ยเป็นอวัยวะที่ค่อนข้างอยู่ลึก ในเมื่อมันอยู่ลึกเนี่ยครับการดูแลเนี่ยก็จะค่อนข้างยากด้วย
ทีนี้ หมอเฟมกำลังจะบอกว่ากระดูกเบ้า เลือดไม่ไปเลี้ยง แล้วมันเกิดคือหัวมันตายอะไรอย่างนี้แหละฮะมันเสื่อมมันยังเป็นยังไงฮะขยายความให้ดูหน่อย
คือจริงๆกลไกที่จะอธิบายเนี่ยมันอธิบายได้หลายกลไกครับ
อืม
เราก็มีกลไกหนึ่งที่คิดว่าเกิดจากการที่เราดื่มแอลกอฮอล์มากๆแล้วมันทำให้เซลล์ที่อยู่ในไขกระดูกของเราอะครับ
อืม
เซลล์ไขมันเนี่ยมันหนาตัวขึ้น
อืม
ทีนี้พอมันหนาตัวขึ้นมันทำให้เลือดไปเลี้ยงกระดูกยากขึ้นครับ
อืม
ก็เลยเกิดภาวะที่เรียกว่าหัวสะโพกตาย
อืม
ใช่ครับซึ่งเกิดได้ปัจจัยเสี่ยงหลักๆก็อาจจะเกิดจากเรื่องของการทานแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่ครับแล้วก็
สูบบุหรี่
เรื่องของการทานยาบางอย่างอย่างเช่นคนที่เป็น เรียกว่าโรคภูมิคุ้มกันตัวเองครับ SLE พวกนี้เขาจะกินยาสเตียรอยด์เยอะ การกินยาสเตียรอยด์เยอะๆเนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงทำให้เกิดโรคนี้ได้ครับ
อืมยาสเตียรอยด์ ทำให้หัวกระดูกสะโพกขาดเลือด
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
ตะกี้หมอเฟรมพูดมาว่ามีแอลกอฮอล์มีบุหรี่ มีสเตียรอยด์
ใช่ครับ
มีอะไรอีกไหมครับ
จริงๆแล้วปัจจัยหลักๆมีเยอะมากๆเลยครับแต่ว่าสาเหตุที่เราพบบ่อยมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้สเตียรอยด์แล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์ครับ
อืม อืม เพื่อให้เป็นง่ายสำหรับประชาชนเราจะใช้คำว่าหัวสะโพกตาย
อ่าได้ครับได้ครับ
นี่ดีไหมครับจะได้พูดดูง่ายๆประชาชนจะได้เข้าใจด้วยเราจะได้เรียนรู้จากหมอเฟรมมากขึ้นทีนี้ผมสงสัยว่าเอาแล้วประชาชนน่ะผู้สูงอายุเขาจะรู้ได้ไงว่าหัวสะโพกเขาเริ่มตายแล้ว
สัญญาณเตือนแรกเลยก็คืออาการเจ็บอาการปวดเวลาขยับครับ คือเวลาเราฟังเราอาจจะแบบกังวลนะครับแต่ว่าจริงๆอย่าเพิ่งกังวลครับถ้าเรามีอาการเจ็บอาการปวดเนี่ยผมแนะนำว่าไปพบแพทย์ก่อนเพราะว่าเราก็จะมีข้อบ่งชี้ในการคัดกรองแล้วก็การตรวจวินิจฉัยครับ
อืม อืม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าสมมติว่าเริ่มมีอาการปวดสะโพกปวดเรื้อรังเนี่ยผมก็อยากให้คิดถึงแล้วว่าเอ๊ะเรามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าก็อยากให้ไปตรวจก่อนครับ
หมอเฟรมครับหัวสะโพกตายกับหัวสะโพกเสื่อม มันเหมือนกันไหมหรือมันคนละโรคกัน
คนละโรคกันครับ
อืม
คือหัวสะโพกเสื่อมเนี่ยเกิดจากตัวข้อต่อคือผิวข้อครับคือผิวข้อมันเสื่อมจากการใช้งานก็ได้เราก็จะเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เกิดปฐมภูมิ
ก็เหมือนกับเข่าเสื่อมอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
หัวสะโพกก็เสื่อมเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่ามันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับก็คือเป็นหัวสะโพกเสื่อมที่มีสาเหตุ
อืม
ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเกิดจากกระดูกขาดเลือดก็ได้ครับ หรืออาจจะเกิดจากโรคประจำตัวบางอย่างอย่างเช่นบางคนเป็นรูมาตอยด์
อืม อืม
ครับหรือบางคนเกิดอุบัติเหตุครับเกิดอุบัติเหตุมีคอสะโพกหักเคยผ่าตัดมาแล้วอะไรพวกนี้ล้วนแล้วแต่อาจจะทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดข้อเสื่อมได้ครับ
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นอยากให้มองว่าข้อเสื่อมคือปลายทาง
อืม
ถ้าเรา ใช้งานจนเสื่อมไม่มีสาเหตุชัดเจนก็จะเป็นแบบหนึ่งครับแต่ว่ามันก็จะมีสาเหตุที่อาจจะทำให้ข้อเสื่อมได้ซึ่งเป็นสิ่งเราสามารถป้องกันได้
ผมถามในฐานะประชาชนนะคือไอ้เราอะ รู้แบบประชาชนก็เข้าใจว่า กระดูกเสื่อมเนี่ยอันดับแรกก็ต้องเข่าเสื่อมประชาชนก็เข้าใจว่าเดินเยอะข้อเท้าเสื่อมอย่างเงี้ยอะข้อนิ้วเสื่อม แต่ไอ้สะโพกเนี่ยมันอยู่ลึกมากเลยนะ
ครับ
กว่าที่มันจะมาเสื่อมเนี่ยมันต้องผ่านเข่าก่อนไหมผ่านข้อเท้าก่อนไหมถึงจะขึ้นมาถึงนี่หรืออยู่ดีๆมันก็มาเป็น เสื่อมที่นี่ได้เลยที่สะโพกได้เลย
ก็จริงๆแล้วมันอาจจะอธิบายได้ไม่ชัดเจนครับอาจารย์ส่วนใหญ่เราก็จะพบเข่าเสื่อมมากกว่าอันนี้คือเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้งานเยอะครับและข้อสะโพกก็เป็นข้อที่ค่อนข้างแข็งแรง
อืม อ๋อ อืม
ครับส่วนใหญ่เราก็จะเจอน้อยกว่า
จากประสบการณ์ของหมอเฟมเนี่ย ข้อที่เสื่อมบ่อยมากที่สุดมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเรื่องของข้อต่อกระดูกสันหลังเสื่อมครับอันนี้เจอเยอะที่สุดรองลงมาก็จะเป็นเรื่องของข้อเข่าเสื่อมครับ
อืม อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีเรื่องของกระดูกสะโพกเสื่อมด้วย
อืมก็คืออยู่ในกลุ่มตะกร้าใกล้เคียงกัน
ครับ ใช่ครับ
อืม คนพูดน้อยนะเกี่ยวกับเรื่องสะโพกเสื่อมเนี่ย
ใช่ครับ
ทีนี้หมอเฟม ไปชอบสะโพกได้ยังไงเห็นบอกว่าเป็นหมอกระดูกแล้วก็เป็นหมอเฉพาะทางแล้วไปเรียนต่อยอดเรื่องการผ่าตัดสะโพกใช่ไหมครับคนเรียนกระดูกสันหลังกระดูกข้อเท้าข้อเข่าอย่าง ล่าสุดเราก็มีหมอพันช์นะกระดูกข้อมืออย่างเงี้ยแขนอย่างเงี้ย
อ่าครับ
แต่หมอเฟมเนี่ยเล่นกระดูกสะโพก ทำไมฮะสะโพกมันจริงๆ มันยากนะแล้วมันลึกมากเลยนะกว่าจะไปถึงสะโพกได้เนี่ยมันต้องผ่านกล้ามเนื้อเส้นเลือดใหญ่
ใช่
แล้วก็เส้นประสาทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
เครียดไหมอะเวลาต้องผ่าตัดเคสแบบนี้
ก็ไม่ได้เครียดมากครับแต่ว่าคือผมรู้สึกว่าจริงๆการผ่าสะโพกเนี่ยมันมีข้อดีมากๆคือเราจะเห็น result หรือว่าผลลัพธ์ของการรักษาที่ค่อนข้างน่าประทับใจครับคือหลายๆครั้งคนที่มีปัญหาเรื่องสะโพกเราลองนึกภาพดูครับคนที่มีปัญหาเนี่ยจะเดินลำบากมากๆเลยคือทำอะไรก็ติดๆขัดๆไปหมดเลยครับ
อืม จริง อืม
แต่ว่าพอคนไข้ส่วนใหญ่ที่เราผ่าตัดไปแล้วเนี่ยเราพบว่าหลังจากนั้นเขาจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตใหม่ได้ คล้ายๆกับว่าเขาไม่เคยใช้ชีวิตแบบนี้มาก่อนในช่วงเวลาที่เขาบาดเจ็บที่เขาเจ็บปวดครับ
อืม
ผมมองว่าการผ่าตัดสะโพกเนี่ยมีผลลัพธ์ที่ดีมากๆและผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถช่วยคนไข้ได้ครับ
อืม อืม ผ่านานไหมครับเวลายืนผ่าสะโพกเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นชั่วโมงการผ่าตัดที่ยาวเทียบกับผ่าข้ออื่น
อ๋อก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงครับ
ๆอืมก็ใหญ่จะเป็นเคสประมาณไหนครับ
เคสหลักๆก็จะเป็น ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนสะโพกก็จะเป็นหนึ่งเลยที่เจอเยอะมากที่สุดตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของกระดูกสะโพกหักครับ ก็จะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุเป็นหลักเลยแล้วก็มีปัญหาเรื่องการหกล้ม
อืม
ครับก็จะทำให้มีกระดูกหักแล้วก็กระดูก พวกกระดูกพรุนทั้งหลายเนี่ยครับจะมีโอกาสที่เกิดกระดูกหักได้ง่าย
อืม อืม
ซึ่งกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ถ้าสมมติเป็นกระดูกคอสะโพกหักส่วนใหญ่ต้องจบด้วยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมครับ
อืม ใช่ นำมาสู่หัวข้อที่สองหมอเฟมพูดตรงใจผมมากเลย กระดูกคอสะโพกหัก หรือเราเรียกว่าขอพูดสั้นๆอีกทีก็คือกระดูกสะโพกหักหรือหัวมันหักตะกี้เราคุยเรื่องหัวตายนะหัวหักที่หมอเฟมบอกต้องผ่า
ใช่
อันนี้ฝากหมอเฟมเตือนประชาชนหน่อยว่า
ได้
เฮ้ย เพราะพฤติกรรมส่วนใหญ่เลยนะ แล้วมันทำให้เขาต้องติดเตียงทุพพลภาพยังไงครับหมอ
ใช่ ก็สาเหตุของกระดูกคอสะโพกหักที่เจอบ่อยมากที่สุดเลยนะครับก็คือผู้สูงอายุหกล้ม
อืม
แล้วมักจะหกล้มตอนไหนรู้ไหมครับตอนเช้าครับตอนลุกเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ผมอยากให้ความสำคัญมากกว่าก็คือ พอเราสูงอายุมากขึ้นเราจะมีโอกาสในการหกล้มที่สูงขึ้นตามอายุ
อืม
ครับผมอันนี้อาจจะสืบเนื่องมาจากการที่กล้ามเนื้อของเราไม่ได้แข็งแรง
อืม
ครับดังนั้นเองผมอยากจะให้คำแนะนำนี้ครับว่าจริงๆแล้วเราควรจะหันมาเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับมันไม่ได้ป้องกันแค่การเสี่ยงหกล้มนะครับแต่มันป้องกันความพิการหรือปัญหาที่อาจจะตามมาจากการหกล้มได้ครับ แล้วก็ทำให้เราหลีกเลี่ยงการผ่าตัดที่เราไม่อยากจะเจออยู่แล้วผมเชื่อว่าทุกคนไม่อยากเจอครับ
อืม ครับ ผมมีคนไข้ผู้สูงอายุเยอะเชื่อไหมฮะหมอเฟม เจอกันอย่างนี้แหละฮะอ้าวปีนี้ไม่มาเกิดอะไรขึ้น
อืม
กระดูกสะโพกหักล้ม
ใช่ครับ
เจอเยอะมากเลยหมอเฟม
ใช่ครับ
แล้วพวกนี้มันดามก็ไม่ได้ไหมมันได้แค่ดึงใช่ไหมมันเข้าเฝือกไม่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เนี่ยหมอเฟมพูดตรงนี้หน่อยสิครับว่าเวลามันต้องดึงเนี่ยโอ้ยมันดึงเป็น นานมาก
ใช่ครับในอดีตเราจะมีการรักษาหนึ่งเขาเรียกว่าการดึงหรือว่าแทการ traction ครับก็คือการดึงให้คนไข้ไม่ปวดแล้วหวังว่ารอกระดูกติด อันนี้ใช้เวลาประมาณ6สัปดาห์ถึง12สัปดาห์ครับ
ก็คือ4 เดือนเลยเหรอโอ้
อย่างน้อยครับใช่
ดึงอย่างน้อย4 เดือนเลยเหรอฮะถ้า
ใช่ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเวลาที่เรานอนเฉยๆอะครับร่างกายของเราจะเสื่อมสภาพไปหมดเลยทำให้มีโอกาสติดเชื้อทั้งปอดทางเดินปัสสาวะ
อืม อืม
อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้ครับ
ครับ
ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยเทรนด์การรักษาเนี่ยเราจะเน้นไปที่การผ่าตัดอย่างรวดเร็ว คือถ้าเป็นไปได้อยากให้ผ่าตัดภายใน48ชั่วโมงครับ เพราะเราศึกษามาแล้วว่าการผ่าตัดได้เร็วจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิต แล้วก็ช่วยการฟื้นสภาพของผู้ป่วยได้เร็วครับ
อืม
ใช่ปัจจุบันเทรนด์ก็จะมาเป็นการผ่าตัด เป็นหลัก การไม่ผ่าตัดจะทำในกรณีที่คนไข้ไม่ไหวแล้วคนไข้มีโรคประจำตัวเยอะมากๆมีความเสี่ยงของการผ่าตัดสูง อันนี้เราอาจจะใช้วิธีกับการดึงครับ
นี่ก็ตอบโจทย์หลายๆท่านนะครับที่ยังมีความเข้าใจผิดที่ว่าเอ๊ะ กระดูกสะโพกหักทำไมหมอไม่เข้าเฝือกทำไมหมอไม่ดึงล่ะทำไมเอะอะไรหมอเอกชนหรือหมออะไรก็จะผ่าอย่างเดียวเลยนี่ครับหมอเฟรมตอบแล้วนะครับว่า ดึงอะดึงได้นะแต่อยู่ทีเกือบ4 เดือนอย่างน้อยนะและไอ้4 เดือนเนี่ยผู้สูงอายุต้องนอนติดเตียงและ ทุกคนที่ดึงบอกเลยครับหมอปอดต้องถูกปรึกษาตลอดเพราะอะไรครับปอดแฟบปอดติดเชื้อสำลักอาหาร
อ่ะ
อันนี้ ย้ำเลยนะครับอ่ะกลับมาอีกทีผมไม่ได้ต้องการจะพูดเรื่องการผ่าตัดอย่างเดียวแต่ผมต้องการจะย้ำสิ่งที่หมอเฟมพูดว่านี่เป็นเคสที่แกผ่าตัด บ่อยมากและเคสส่วนใหญ่มันเป็นตะกร้านี้ก็คืออุบัติเหตุซึ่งหมอเฟมก็พูดเองว่าเกิดจากอะไรครับเกิดจากการที่เราล้ม ซึ่งล้มเนี่ยจริงๆมันก็มาตามอายุได้อยู่แล้ว เพราะการทรงตัวเราที่เสียนะฮะหรือกระดูกเราที่บางหรือกล้ามเนื้อเราที่มันมวลมันน้อยลงนะ ทีนี้แล้วเขาควรจะทำยังไงที่เขาควรจะป้องกันตัวเองยังไงไม่ให้เขาล้มอ่ะ
คือการป้องกันการหกล้มเนี่ยในมุมมองของผมผมอยากให้มองในมุมของคนทั่วไปนะครับ อย่างแรกคือเราต้องมีความแข็งแรงเราลองนึกถึงตอนที่เราเด็กๆทำไมเราถึงไม่ค่อยล้มใช่ไหมครับเพราะว่าเรามีความแข็งแรงทีนี้ความแข็งแรงเนี่ยอาจจะต้องเริ่มจากการทานอาหารการทานอาหารให้ครบ5หมู่โดยเฉพาะผู้สูงอายุอาจจะต้องดูเรื่องของการทานโปรตีน การขาดโปรตีนก็มีผลต่อมวลกล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรงครับ อันที่สองคือต้องมีการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็หมั่นฝึกบริหารอยู่เสมอครับสิ่งนี้เองก็อาจจะทำด้วยการออกกำลังกายที่มีแรงต้านคือหลายๆครั้งเราจะเห็นผู้สูงอายุออกไปเดินหรือว่าไปเต้นแอโรบิกใช่ไหมครับส่วนนี้อาจารย์น่าจะชอบเพราะว่ามีผลต่อหัวใจกับปอดแต่ว่าในมุมของหมอกระดูกครับเราต้องการให้คนไข้มีกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นเองคนไข้จำเป็นต้องออกกำลังกายที่มีแรงต้านซึ่งอาจจะหาได้ง่ายๆนะครับอย่างเช่นการเอาขวดน้ำการออกยางยืดมาฝึกแรงต้านครับแล้วก็กล้ามเนื้อมัดที่สำคัญก็จะเป็นกล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อแกนกลางแล้วก็กล้ามเนื้อขา อันที่3ครับก็คือต้องมีการฝึกทักษะของการทรงตัวและการสั่งการของระบบประสาท ซึ่งส่วนนี้หลายๆคนอาจจะละเลยครับเราอาจจะคิดว่าทำไมเราสูงอายุแล้วเราต้องมาฝึกอีกแต่แท้จริงแล้วตัวนี้ก็เป็นการฝึกสมองและฝึกการสั่งการของเราครับเพราะว่าพอเราสูงอายุมากขึ้นสมองการสั่งการไปที่กล้ามเนื้อมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วไม่ได้ทันใจไม่ได้ฉับไวเหมือนเด็ก
อืม
ดังนั้นเอง สิ่งนี้ผม ดังนั้นเองสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆครับถ้าเราได้ฝึกทักษะของการทรงตัวได้ดีนะครับก็จะทำให้สมองระบบประสาทของเราสั่งไปที่กล้ามเนื้อได้ดีการทำงานก็กระฉับกระเฉงด้วยครับการหกล้มก็จะไม่ใกล้กับเราเลยครับ
อืม โอ้นี่น่าสนใจมากเลยหมอเฟมสรุปก็คือเรื่องอาหารใช่ไหมครับเรื่องโปรตีนโดยเฉพาะนะครับเรื่องการออกกำลังกายแล้วก็ฝึกทักษะการทรงตัว ทีนี้ถ้าผู้สูงอายุวันนี้ดูขึ้นมาแล้วบอกให้หมอเฟมอยากจะฝึกล่ะเขาควรจะเริ่มยังไงหรือเขามีช่องทางให้เขาไปดูอย่างไร
อ่า
นอกจากย้ำอีกที หมอเฟมก็มี YouTube นะฮะ มีช่อง Facebook ด้วยแล้วก็มี TikTok ก็มีไหมฮะ
ก็มีครับ
ใช่ มีทุกที่เลยใช่ไหมฮะก็คือในนั้นก็ผมเห็นก็มีการสอนการดูแลตนเองเยอะ แล้วเรื่องทักษะถ้าให้เขาเริ่มง่าย
ครับถ้าเป็นทักษะเรื่องของการทรงตัวแบบง่ายๆอันนี้ผมแนะนำนะครับถ้าใครอยากฝึกทักษะการทรงตัวถ้าดีที่สุดอะด้วยความเป็นห่วงเลยครับผมอยากให้มีคนดูแลก่อน
อืม
เพราะว่าในผู้สูงอายุเราอย่าไว้ใจครับเราอย่าคิดว่าเราเอ้ยแข็งแรงไหว
อืม นี่ดี
เราคิดว่าผมคิดว่าต้องหาคนมาดูแลก่อนครับแล้วก็อาจจะเริ่มจากการยืนจับเก้าอี้ครับให้มั่นคงนะครับแล้วก็ยกขาทีละข้าง ยืนขาทีละข้างให้ได้ครับฝึกยืนขาเดียวครับ
อืม
หรือไปยืนชิดกับกำแพงแล้วก็ฝึกเดินต่อเท้าครับเอาปลายเท้าต่อส้นเท้าปลายเท้าต่อส้นเท้าไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็จะเป็นการค่อยๆฝึกไปก่อนครับ
อืม
แต่ที่สำคัญคือต้องมีคนดูแลครับ
ต้องมี โอ้อันนี้ ขอบคุณมาก ดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบไปเสิร์ชฝึกทักษะการทรงตัวผู้สูงอายุนะครับอย่างน้อยมีคนอยู่ใกล้ๆนะครับ ปวดชอบปวดเข่าปวดกล้ามเนื้อแล้วขอยาอักเสบกินขอยาอักเสบกิน
ครับ
ชอบซื้อยาอักเสบแม่ผมเนี่ยถ้าดูอยู่ ฟังหมอเฟมนะครับ
สิ่งที่น่ากังวลมากกว่าคือเรื่องของผลข้างเคียงอย่างเช่น การที่มีไตวายการที่มีผลต่อทำร้ายไตแล้วถ้าบางคนไปซื้อกินเยอะๆครับมีเลือดออกในกระเพาะมีอะไรได้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากกว่า
อืม อืม วิธีการบรรเทาอาการปวดสะโพก เบื้องต้นเขาควรจะทำยังไงเขาควรอย่างที่หมอเฟมบอกอย่าพึ่งยาแก้อักเสบมันอันตราย
ใช่ครับก็จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าปวดผมอยากแนะนำให้ไปเจอแพทย์เฉพาะทางก่อนครับอย่างแรกคือถ้าเรารู้สาเหตุครับเราจะวางแผนหรือว่าหาวิธีแก้ได้อย่างตรงจุดมากที่สุดครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยหรือละเลยแล้วเราซื้อยาแก้ปวดทานเองเนี่ยครับบางทีเราแก้ปัญหาไม่ถูกจุดหรือบางครั้งเราอาจจะเป็นต้องได้รับการบริหารการกายภาพเพิ่ม
เวลาเราปวดข้อมืออย่างเงี้ยเขาก็จะเอาน้ำแข็งประคบเอาผ้าพันกินยาอักเสบอย่างเงี้ยแต่สะโพกมันทำได้ไหม
สะโพกค่อนข้างยากครับ
ใช่ไหม
ทีนี้ ผมเคยทำคลิปไว้ครับก็คือวิธีแก้อาการปวดสะโพกเราอาจจะใช้เรื่องของการถือถุงผ้าน้ำหนักหรือว่าใช้เรื่องของไม้เท้าช่วยก็ได้ครับ
อืมอืม
ใช่อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับที่ช่วยบรรเทาอาการปวดแต่ถ้าถามว่าถ้าอยากให้รักษาหายจริงๆเราต้องรู้สาเหตุครับ
อืม
ถ้าเราไม่รู้สาเหตุก็จะแก้ยาก
เพราะหมอเฟมกำลังจะบอกว่าข้อสะโพกมันเป็นข้อที่ลึกมันไม่ได้เป็นข้อที่อักเสบง่ายเมื่อเทียบกับข้ออื่นๆ
ใช่ ใช่ครับ
ดังนั้นการที่เราซื้อยาแก้อักเสบยาแก้ปวดกินไปเรื่อยๆเผลอเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในสะโพกเรา
ใช่
โดยที่เราไม่รู้ตัว
เวลาเราดูปัญหาเกี่ยวกับข้อสะโพกนะครับอย่างแรกก็คือเราจะดูเรื่องของสาเหตุและปัจจัยเนาะอย่างแรกสุดที่เราเจอเยอะที่สุดก็คืออุบัติเหตุก็จะทำให้กระดูกหักใช่ไหมครับอย่างต่อมาก็คือเรื่องของความเสื่อมครับถ้าเป็นอย่างผู้สูงอายุเราก็จะดูเรื่องของความเสื่อมเป็นหลัก แต่ในหลายๆคนรวมถึงคนที่อายุน้อยครับสิ่งที่เราเจอก็คือการติดเชื้อ
หืม
อ่า
ติดเชื้อในข้อสะโพกเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันเข้าไปได้ยังไงหมอเฟม
มาได้หลายช่องทางเลยครับอาจจะมาทางกระแสเลือดก็ได้บางคนอาจจะมีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีก็อาจจะมีการติดเชื้อได้ครับ
อืม
แต่ส่วนใหญ่การติดเชื้อในข้อสะโพกมันเจอในเด็กเยอะครับ มันไม่ค่อยเจอใน
อืม ในผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เท่าไหร่ใช่
วัณโรคเป็นไหมข้อสะโพกวัณโรค
วัณโรคมีได้ครับแต่ว่าเจอน้อยค่อนข้างเจอยากครับใช่ครับ
เจอน้อยมากเจอยาก สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับหากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัยสามารถสั่งผ่าน LINE Official ได้จะมีเจ้าหน้าที่ประสานในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อนะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับสีภาษาค่อนข้างง่ายลองไปอ่านดูนะครับแล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอดเพราะอีก10 ปีข้างหน้าสุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคม